สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน สิพาไปจอบเบิ่งผัวจ้ะพี่น้องมื้อนี้สิพาไปจอบเบิ่งผัวอันทำความสะอาดรถเนาะ ไปกันเลย เดี๋ยวหันหน้ากล้องใหม่กัน พี่น้อง ทำความสะอาดรถในรอบ เราต้องไปข้างหลัง เพราะว่าถ้าไปทางหน้าเพิ่นสิบ่ค่อยมัก อยากเข้ากล้องนะพี่น้อง ค่อยล็อกบ้านล่ะบ่ เดี๋ยวค่อยเบิ่งก่อน ล็อกไว้ก่อน เดี๋ยวเงินล้านสิหายพี่น้อง เออ ล็อกแล้ว <laughs> เงินล้านกีบสิหาย ต้องไปทางหลังพี่น้อง ไปทางหน้าผัวสิบ่ยอมเข้ากล้อง มันบ่ยอมดอก เพิ่นบ่มักให้ถ่าย เออ ให้เพราะว่ามันเป็นดาราพุ้นเด้เดี๋ยวนี้ ผัวอัน โอ้ย อากาศดีจ้ะพี่น้อง เบิ่ง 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 สวยมากๆ อันเพิ่นอันทำความสะอาดรถมื้อนี้ แม่เพิ่นจะอันพา เพิ่นบ่พาดอก จะมาเอารถไปเช็คจ้ะพี่น้อง เพราะรถคันนั้นเป็นรถเป็นชื่อแม่ของเพิ่น แม่ของเพิ่นว่าซั่น แม่เพิ่น เป็นรถชื่อแม่เพิ่น มันก็เลย แม่เพิ่นก็เลยสิเอารถไปเช็คอยู่สถานที่เช็ครถนะ เช็คปีละเทื่อ เพิ่นก็เลยไปทำความสะอาด เพิ่นย้านแม่เพิ่นจ่มให้พี่น้อง ผัวข้อย ทำความสะอาดปีละเทื่อ <laughs> รถบ่เคยล้างจักชาติ ฝรั่งเขาเป็นคนจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ส่วนมากเขาเจ้าจะบ่ค่อยอยากทำความสะอาดรถ ล้างรถคือบ้านเฮา เบิ่งที่จอดรถก็ยังบ่มีอันหม่องจอดเนาะ บ่มีหลังคา บ่มีอิหยังเด้ แถวนี้ จอดไว้ตากแดดตากลมซี้ล่ะพี่น้อง ถ้าเป็นบ้านเฮาแล้ว โอ้ย ว่าซั่นเนาะ ดูแลรถ โอ้ พี่น้องเบิ่ง พามาย่างเบิ่งอากาศ บรรยากาศ แดดจ้างจ้าเด้พี่น้อง แต่ว่ามีลม ลมเย็นดี อากาศเย็นดีจ้ะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ สวยมาก วันนี้อากาศดีมาก ดีเวอร์เลยพี่น้อง โอ้ ข้อยอยากเอาเสื่อมาปูนั่งน่ะ ใต้ฮ่มไม้น่ะพี่น้อง กินตำบักหุ่ง โอ้ ก็สิมีความสุขเนาะ แล้วก็สั่นก็นอนเว็นจั่งซี้นะ ข้อยเคยย่างไปเด้พี่น้อง เทื่อหนึ่งข้อยเคยย่างกลับไปทางพุ้น ข้อยไปเลาะหากอหน่อไม้ เออ แต่กี้ตอนข้อยมาช่วงใหม่ๆ ข้อยย่างไปเบิ่งหากอหน่อไม้ บ่มีจ้ะพี่น้อง เมืองนี่บ่มีกอหน่อไม้ ออกมาโหลดคลิปอะออกมาข้างนอกอะโหลดได้ไวอยู่เด้เพราะว่า มันมีคลื่นถ้าอยู่ในบ้านนะโอ้ยกว่าสิได้ คันมาโหลดวิดีโอลงคลิปพร้อมจังว่าอยากมาข้างนอก แต่ไปจอบเบิ่งผัว ไปจอบคุณไม้นะคะ คุณใหม่กำลังทำความสะอาดรถอยู่พี่น้อง ผัวข่อยซื้อไมโครเด้อจ้ะพี่น้องเขาก็เอิ้นแตาไม้ ไปไกลบ่ได้ต้องเบิ่งไกลๆ เพิ่นหวงตัวเพิ่น โอ้ยบรรยากาศดีจ้ะพี่น้อง บรรยากาศดีเวอร์ จักหน่อยแม่ย่าก็สิมาละจ้ะตอนนี้ก็ เบิ่งเวลาก่อนบ่าย 2แม่ย่าสิมาฮอดบ่าย 2 ครึ่งว่าซั่นสิมาเอารถ เบิ่งก่อนพี่น้องจักองศามื้อนี้คืออากาศดีแท้ เดี๋ยวเด้อ เคนตันเท็กซัส เอ้าคือบ่ขึ้น เนาะ สภาพอากาศที่บ่ขึ้น เบิ่งรถคันนี้จ้ะพี่น้องเขาเจ้าขับแบบนี้ล่ะเขาเจ้าบ่ค่อยหัวซารถนะพี่น้องฝรั่ง อ้าวคัดใหญ่เลย เรียกออกตัวไหนคะ ปีหนึ่งจึงทำความสะอาดเทื่อหนึ่งพี่น้อง แม่เพิ่นจะเป็นประเภทแบบ รักษาความสะอาดแม่เพิ่นนะ เพิ่นก็เลยย้านแม่เพิ่นจ่มให้ ถ้าแม่บ่มาเอารถก็คือสิบ่เช็ดดอกพี่น้อง
Go video something else.
ฮะ
Go video something else.
<laughs>
I don't like being on you.
เห็นบ่ เห็นบ่ ไล่กว่านี้เหรอ ไล่กว่านี้เหรอพี่น้อง บอกว่าอันเฮ็ดอัน something else ว่าซั่นอย่าไปเห็นถ่ายเพิ่นว่าซั่นเออเพิ่นบ่มักออกวิดีโอปะ
Why you lock the door?
Yeah, I lock
Why?
because nobody there.
I'm right here. I need water.
Did
Unlock the door. I need water.
go come ไปเปิดประตูให้ผัวก่อนพี่น้องผัว เขา
Will I come or?
บ้านบ่ได้ย่านเงินล้านก็หายเนาะก็ล็อกไว้หั่นตัวบ่มีไผอยู่ เดี๋ยวเด้อเปิดประตูให้ผัวก่อน
Go watch the car so nobody takes the car.
ให้ไปเฝ้ารถเพิ่นว่าไปเฝ้าเฮ็ดอิหยังประสาทรถยากกันนำผัวแต่ละมื้อละเว็นเพิ่นปิดเครื่องรถเพิ่นไว้อยู่พี่น้อง เบิ่งอากาศไอ้ช่วงนี้ใบไม้มันก็โป่งออกมาพี่น้อง สวยงามบรรยากาศดีฝรั่งก็กำลังจะออกไปช้อปปิ้งกัน ได้เงินล่ะพากันไปช้อปปิ้งว่าซั่นได้เงินจากไอ้รัฐบาลช่วยโควิด เต็มอยู่สิพาย่างเลาะบ้านพี่น้องบ่มีเวียกย่างเลาะบ้านก่อนมื้อนี้ เอ้าเสียงอิหยังตกใจหมด อาจจะเห็นแต่หน้าข้อยเด้อพี่น้อง เพราะว่าข้อยบ่ได้เอาแนวจับไอ้กล้องแบบอันนี้มาบ่ได้เอาไม้จับกล้องมานะพี่น้อง มันก็สิถ่ายได้บ่ไกลอาจจะเห็นแต่หน้า เดี๋ยวค่อยเบิ่งก่อน โหลดฮอดถึงไสแล้วพาย่างเลาะบ้านให้หมาเห่าก่อนจ้ะมื้อนี้บ่มีเวียกออกกำลังกายขา แต่ว่าอยู่ที่ทำงานก็ย่างอยู่เบิดมื้อเบิดวันแล้วหวา กินข้าวอิ่มเด้พี่น้อง กินข้าวอิ่มจนจุกเมื่อกี้นี่ มาย่างให้มันย่อยก่อน แถวนี้มีคนเช่าเต็มเบิดเลยพี่น้อง ข้างบ้านข่อยอะ มันบ่แพงจ้ะ แถวนี้คือว่า ในเมืองที่ข่อยอยู่นี่เมืองแคนตันนี่คือว่า อพาร์ตเมนต์ที่ข่อยเช่าอยู่นี่ถูกกว่าหมู่จ้ะพี่น้อง ถูกมาก ยิ่งคนที่บ่ได้ทำงานนะ รัฐบาลซอยแค่จ่ายแค่เดือนละ 100 เหรียญพี่น้อง รัฐบาลซอยเหลือ แล้วก็เปลี่ยนมือถือกล้องกันพี่น้องก็ปวดแขน โอ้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  พาเดินเลาะบ้านนะคะ ผู้ใดอยากมาก็มาอยู่เด้อจ้ะ แถวนี้ค่าเช่าถูกมากๆ แต่ว่างานก็อาจจะหายากหน่อย เป็นเมืองเล็กๆเนาะ แถวนั้นน่ะ พี่น้องแพง เพราะว่ามันเป็นบ้านเป็นครอบครัวหลังใหญ่ สิย่างไปเข้าบ้านเขาเจ้าบัดทีนี้ ตกใจแม่ใหญ่อันนี้นั่งอยู่หน้าบ้าน คนผิวดำ <laughs> ก็ตกใจลาวพี่น้อง ก็เห็นลาวดูอยู่ดอก แต่ว่าข้อยตกใจว่าลาวผิวดำ อากาศดีจ้ะ อากาศดีมากๆเลยนะคะ เห็นปะ เดี๋ยวเด้อ ปรับกล้องลง โอ้ย จักหน่อยแม่ย่าก็สิมาแล้วตัวนี้ เอารถคันนี้สิเลี้ยวไปไสวะ ฉันไม่ถ่ายคุณนะคะ ไม่ต้องมองหน้าฉัน ฉันถ่ายฉันเองค่ะ ฝรั่งเขาเจ้าจะมักไปส่วนโตนะพี่น้อง จะบ่ค่อยอยากออกกล้อง จะชอบการเป็นส่วนตัวมากกว่าเนาะ โอ้ย เห็นแต่หน้าข่อยละบัดทีนี้ ผมข่อยก็จะเป็นกึกซึกกึกปึกซึกแน่เด้อพี่น้อง เพราะว่าลมมันพัด แล้วก็บ่ได้มัดไว้เรียบ สิย่างลัดไปนี่ก็ย้านหมาเห่า โอ้ คือเป็นตาไปปั่นจักรยานเล่นแต่พี่น้อง เออ อยากไปปั่นจักรยานเลาะเล่นสวนสาธารณะได้แนวนี้ อากาศแบบนี้ อากาศดีจ้ะ อากาศดีมากๆเลย เอ้า ข่อยลืมคาว ข่อยว่าจะเฮ็ดคลิปแค่คลิปเดียว แล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาส่ำนี่ล่ะ คลิปมันยาวแล้ว มันจะตัดเป็นสองคลิป เพราะว่ามัน 12 13 นาทีแล้ว มาพ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปจอบเบิ่งแม่ย่าก่อนจ้ะพี่น้อง แม่ย่าสิมาแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ